สวัสดีครับปอหอดจอดถึงวิธีเรียบร้อยครับผม วันนี้พอทีมงานสร้างอุ้ยคือเก่าครับ จุดที่บ้านเปาะครับตำบลบึงบูรครับ อำเภอบึงบูรจังหวัดศรีสะเกษ วันนี้มาสีทหารเสือครับ ช่างโก้ช่างต้าช่างบอยช่างแอร์ครับ มาหอดกันลุยเลยครับจอดจาดครับผม เพิ่นให้มาแต่เมื่อคืนแล้วครับพอดี ติดภารกิจหน่อยนึงครับมาบ่ได้ แต่ยามมื้อเช้าก็มาคือเก่าครับแต่เช้าครับ ฝากน้ำพี่น้ำน้องคือเก่า ไม่ว่าจะเป็นรถเกี่ยวข้าวรถแมคโคร ติดลมตกสาตกคลองครับสร้างอุ้ยซอยได้ครับ 087 874 9987บ่ขึ้นบ่เงินคือเก่าครับ
น่า
อยู่ไกลอยู่ไกลไปให้ได้เบิดครับผม
เอาน้ำสาดทั้งหน่อยได้ป่ะน่ะ ให้เครื่องนั่น
โทรปรึกษาหารือครับ 087 874 9987 นี่ครับมุมนี้ครับ สร้างกอบสาปลาเลยครับผม
เอาไปแข็งแรงก่อน
มาหอดกันลุยเลยครับ ส่วนสร้างแอร์กับขุดทั้งนาครับผม หาบ่องผูกโซ่ผูกสลิงครับ ใส่ทีมงานสร้างอุ้ยเลยครับเจ้าภาพบ่ต้องเฮ็ดหยังครับผมเดี๋ยวทีมงานสร้างอุ้ยจัดให้เองครับผม ไม่เหนื่อยแน่นอนครับ เจ้าภาพสบายสบายครับผม เจ้าภาพสบายแน่นอน สบายหายห่วงครับ เมื่อทีมงานสร้างอุ้ยมาถึงครับผม สร้างตาสร้างกอบครับช่างแอร์ สร้างบอยครับ สี่ทหารเสือมานี่ น้ำท่วมเครื่องอีกคือเก่าครับ บ่ต้องห่วงพี่น้องแก้ไขปัญหาถือวิธีครับปลอดภัยแน่นอนครับ ปรึกษาทีมงานสร้างอุ้ยได้ครับผม ไม่จ้างไม่ว่ากันครับ เด็กเดือนเที่ยงคืนกับไปได้ครับ แต่เมื่อคืนติดภารกิจครับมาบ่ได้ครับผม ภารกิจทางบ้านครับ เอาช่างแอร์ครับขุดและก็ขุด และขุด บ่ต้องเฮ็ดหยังครับขุดอย่างเดียว
ไอ้น้ำลงไป กระสอบเลย กระสอบ กระสอบ นี่ใหม่อยู่นะ นี่ใหม่ใหม่พันกระสอบนี่
โอ้ ระบบวินคือเรา ศิษย์เจริญการช่างครับ ศิษย์เจริญการสร้างคนวะ2009ครับผม นี่ครับ ยังคล่องแคล่วว่องไวครับผม ได้สั่งบ่อย หายหน้าหายหนวดหลายมือเลยครับผม
บ่สบายครับ
จกจกพอปะสอดปะ
ยังมันสอด
นี่ครับรถวิ่งก็ขยับเข้ามาหอดแล้วครับผม มาหอดจอดถึงเป็นที่เรียบร้อยครับ ออกจากบ้านแต่ตี 5ครับผม เพื่อมากู้ภารกิจมากู้รถเกี่ยวข้าวครับ ภารกิจกู้รถเกี่ยวข้าวเจ้าศิษย์เจริญ2009นี่ครับ รถวินจอดรอไปที่เรียบร้อยครับ แต่ตอนนี้หาตำแหน่งผูกโซ่ผูกสลิงก่อน นี่ครับ ช่างกอบครับ ขุดและขุดและก็ขุดครับ <laughs> บ่ได้เฮ็ดหยังครับภารกิจนี่ขุดอย่างเดียว ช่างกอบ สิไปนำรถเกี่ยวกับบ่ได้ไปแล้วครับผม ช่างโก้ว่าถ้าดีทีเหลียวเพิ่นว่าอันใดเนาะครับ <laughs> ปล่อยสลิงครับ แล้วเกาะรถเกี่ยวครับผม เพื่อจะทำการลากขึ้นมาครับผม เช็คระบบเกี่ยวข้าวได้ต่อครับบ่ต้องห่วงครับใส่บริการที่บ้านสร้างไว้ครับ ปลอดภัยแน่นอน
เอาตัวนี้ซับเลยบ่ เอามันมาไว้ตัวนี้
เกี่ยวที่ไหนคนมาเกี่ยวนี่
เกี่ยวใต้ตู้นะ อยู่เครื่องหมอลมนี่ครับ ฮะ มีอยู่นี่
ใช่ครับช่าง
ครับผม
โอ้ มันน่าสร้าง
คุดตั้งขางนั่นเลย
คุดข้างนี่นะ
โอ้
มันสุกได้ป่ะ โอ้มันไปปุ๊บมันฝังมันเสียบเลยครับ
จะได้คนน่ะ
สุดยอดครับจุเอิก
จุเอิกไม่ได้เกี่ยวกับ เมือง มาจากเมืองลัง ตัดกระสอบครับตัดกระสอบ
ตัดกระสอบ
ตีทั้งสองข้างเลยป่ะ
ตีสองข้างเลย หวงดินกระดูดมา
มันเป็นดินเดียวเหรอ
ดินไส้เดียว
ดินไส้
ไส้เกียบ
เนาะไส้เกียบ
นี่
ภาพวันนั้นกูเห็นพวกเขาลงไปในใต้
จอหน้ามาด้านก็บ่ได้เด้กินผัก
นี่นะครับ
ต้องเอา ทอลงพร้อม
สงสัยวิชามันนะครับตอนนี้
ใส่วิชามันพันมัน
บ่ทันบ่ได้กิน
บ่
ฟังเสียงไว้พร้อม
มาเอาจางเนาะเอาตัวลงกระดาษ
มานี่ ไปรอทางว่ามีไหนน้ำนี่เที่ยงนี่ไปตกต้นม่วงไว้ไปนี่
อืม
น้ำสิบ่ออกเลย
มันไม่สายน้ำเนาะ
ครับ
นี่มันมีจากนี่ไปจังซั่น
โอ้
สายน้ำนี่จอด
น้ำ อยู่ทางล่างเนาะวางนี่เนาะ
ต่อลงไปขนาดรถอันนี้ปิกอัพ
เออ
บักไซวิทอันนี้บักอันนี้เครื่องจอนเมีย
อ่า
ก็ยังบ่ได้เอ้านั่น
แม่นครับ
แต่แล้วเหี่ยวซ้ำเหี่ยว <laughs> สิซ้ำเหี่ยวสร้าง เหี่ยวสร้างสิได้ก็
มาถึงหูน้ำมันเนาะถึงจานขอนั่น
ไปรีสอร์ท
ติดกระสอบครับผม กระสอบใส่ไม้ยูคาอยู่ข้างล่างครับตัดออกก่อน
มันเขามันก็บ่แม่เลยเนาะ
เดี๋ยวมันจะมาฟาดท้องอ่างครับเฮ็ดให้ท้องอ่างแตกบางคนงอครับเกิดความเสียหายครับขึ้นมาเสียเวลาครับผม ต้องมาซ่อมมาหยังอีก ค่อยๆเฮ็ดก่อนครับช่วงนี้เฮ็ดไปเรื่อยๆ ตัดกระสอบออกทีละน้อย ค่อยยับไปเรื่อยๆครับ เพื่อความปลอดภัยของรถพี่รถน้องครับผม
ธรรมดาซอยกัน
ขึ้นมาแล้วต้องรับจ้างได้ต่อครับ ขึ้นมาแล้วบ่แม่นว่าขึ้นมาแล้วซ่อมอีก2 อาทิตย์ก็บ่ได้เกี่ยวเขาก็บ่ไหวครับ
ต่างคนต่างซอยกันมันซอยรถเกี่ยวเขาว่าแม่ซอย
จานหนุ่ยเราคือจานหนุ่ย
ฮะ
ก็ทำได้
เราคือเนี่ย
เอาบอกความจริงเนาะ
เออ
แม่นบ่ครับ
วิ
อืม
เว้าคือแต่ว่าที่โอ้ยแต่คนบ่มีสมองเนาะ
มีอยู่
ขึ้นมาแล้วปุ๊บเราต้องหาเงินได้ต่อตัว
มีแต่ขี้ควายเด้ทั้งใน
ต้มกินต้มกี่ถ้วย
มึงน่ะ
ขึ้นมาแล้วครับผม
มันกี่เท่ามันกี่กล้วย <laughs> กี่เท่า กี่กล้วยยังจะใส่
ลุยปืนน่าแต่
ภารกิจเช้านี้ครับ
บ่หลายดอกอันข้างละ4เสาะ
แล้วล่ะ4 หรือ 8
ยัง ข้างละ4โอ้ข้างหนึ่งล้อละ8แล้ว
เอ้ยนั่นนะ
เออข้างละ4ทั้งนอกก็4ทั้งในก็4จังซี่นะ
คันนี้โซ่จะคอพุ่นน่ะ
50ครับ
โอ้คันนี้โซ่ยาว50คอครับส่วงล่างใหญ่ครับ เนี่ยมึงขึ้นหน่อยๆเด้ เนี่ยมันติดลมกันขั้นหน่อยครับ
มันยังไม่เห็นดอกมัน
แม่นครับ เนี่ยมึงเนี่ยมันติดลมโอ้คือยังที่คูปตาหน่อยเดียวตัวนี้ว่าซั่น
กี่พูดอ่ะ
แม่นพอเราขึ้นมาแล้วโอ้ ทอโน่นบัน
เขาว่ารถถังแล้วมันเป็นรถเกี่ยวแล้ว
เลยทำ
บ่แท็กมันยาว
แท็กมันยาว คันอื่นมัน40หน่อยๆสี่
สำใดสำหนึ่งมันแท็กยาวนี่ดีอย่างหนึ่งคือมันบ่ติด
แม่นครับ ครับผม
ง่าย คันบ่อีหลีล้อมันบ่ติดซอยสำหนึ่งมันขึ้นมาต้องเรียงแห้งดอกมันขึ้นแล้ว
ซอยพอเดินพอล้อมันพอล้อมันเรียน
ซ้ำนี่ขึ้นแล้ว ถ้าอยู่ตัวนี้มันแห้งยานมันเป็นน้ำในกันมันยัง
เฮ้ย
โอ้หุ่นใหม่ ฟังเลย
คือบ่ โอ้เด็กตาหน่อยหนึ่งเลยเนาะ ตาหนึ่งมือพอเนาะ
ตาหน่อยเลย
เอาคุณต้องยังน้อยปอกมาเลย มันจะกินน้ำ ตักน้ำพุดพักเงี้ยวเลี้ยง ขึ้นมาไปที่เรียบร้อยครับปลดเลยปลดโซ่ปลดสลิงเลย เก็บอุปกรณ์ ปลอดภัยแน่นอนครับ ใส่บริการทีมงานช่างอุ้ยครับผม ขอบพระคุณหลายๆครับที่ไว้วางใจครับเรียกใช้วินซิ่งสลิงทองคำ จากอำเภอรัตนบุรีครับจังหวัดสุรินทร์ครับผมฝากน้ำพี่น้ำนองครับ 0878749987 ช่างอุ้ยช่วยได้ครับมีปัญหาเรื่องรถเกี่ยวเข่ารถแมคโครครับติดลมตกสะตกคลอง โทรปรึกษาหารือได้ครับผม ว่าสิอยู่ไกลอยู่ไกลไปให้ได้เบิดครับ ขึ้นมาวิธีเรียบร้อยครับ เสร็จสิ้นภารกิจครับอีกหนึ่งผลงานครับผม
โอ้ยพ่อใหญ่เอาคู่มานำเนี่ยพ่อใหญ่น่ะ
ขออนุญาตเก็บของครับผม
พ่อใหญ่เอาคู่มานำเนี่ยน่ะใส่เนี่ย
เคยเดินทางกลับบ้านครับผมเสร็จสิ้นภารกิจเป็นที่เรียบร้อย ลาไปแล้วสวัสดีครับ